พี่เชื่อว่ามันเป็นส่วนผสมของวิธีคิดที่ถูกต้อง แล้วก็วิธีการที่ถูกต้อง โอ้นี่คำถามเงินล้านเลยนะทำยังไงให้เซลล์มี skill close sale แนะนำให้ไปเรียนหลักสูตร Sell Me If You Can ครับ ขายให้ได้ถ้านายแน่จริง เพราะว่าพี่เชื่อว่าไอการ close sale อ่ะมันไม่ได้เกิดจากการที่คุณมีเวทมนต์พิเศษ หรือมีสาลิกาลิ้นทอง <laughs> แล้วแบบคุณจะ close sale เก่งกว่าคนอื่น พี่เชื่อว่ามันเป็นส่วนผสมของวิธีคิดที่ถูกต้อง แล้วก็วิธีการที่ถูกต้อง เมื่อองค์ประกอบ2อย่างนี้มันใช่ การปิดการขายจะง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นการปิดการขายให้ได้มากขึ้นสำหรับคนที่ปิดการขายไม่เก่ง ให้ลองสำรวจตัวเอง อันที่หนึ่งคือทัศนคติที่เรามีต่อลูกค้า เราไม่ได้ทำให้ลูกค้าอยากซื้อมากพอ เป็นเราต่างหากที่อยากขาย แล้วพอเราขายไม่ได้ เราก็เลยเกิดเป็นความรู้สึกที่ว่าเราปิดการขายไม่ได้มากพอ หรือเราปิดการขายไม่เก่ง เพราะคุณโฟกัสที่ตัวเอง แต่ถ้าคุณแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ มีเหรอเขาไม่อยากซื้อ แล้วถ้าลูกค้าอยากซื้อ คุณไม่เห็นต้องปิดการขายเลย เพราะเขาอยากซื้อแล้วอะคุณมีอย่างเดียวเลยเปิดบิลเก็บตังค์เปิดบิลเก็บตังค์เพราะคุณทำให้เขาอยากซื้อ ไม่ใช่คุณอยากขาย อันนี้คือเรื่องแนวคิดที่สำคัญมากๆเนาะอันที่สองคือในส่วนของวิธีการหลักๆเลยเนี่ย เพราะคนส่วนใหญ่มัวแต่ไปโฟกัสการปิดการขายนั่นแหละ เลยยิ่งทำให้ตัวเองปิดการขายไม่ได้ ผมอยากชวนพวกเราลองนึกภาพแบบนี้ นึกภาพเราเดินอยู่ในห้างแห่งหนึ่ง เราเดินไปผ่านร้านขายของ แล้วก็มีพนักงานขายที่ยืนอยู่หน้าร้านเต็มไปหมดเลย ที่เราเห็นไกลๆอ่ะ แล้วเราเห็นภาพเขาเดินไปจูงมือลูกค้าเข้าไปในร้านอ่ะ แล้วก็ชวนคุยอะไรกันก็ไม่รู้แล้วลูกค้าก็ทำท่าทางอึดอัด ผมถามพวกเราอ่ะ มีใครบ้างไม่เดินหนี คนส่วนใหญ่เดินหนีหมดอ่ะ เพราะกลัวถูกขาย เพราะฉะนั้นในวันที่คุณเป็นลูกค้าคุณกลัวถูกขาย แล้วทำไมในวันที่คุณเป็นคนขาย คุณไปเน้นการปิดการขายให้ลูกค้ากลัวครับ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าลูกค้ากลัว แล้วทำไมยังทำมันวิธีการของการขายจึงไม่ใช่การเน้นไปที่การปิดการขาย แต่วิธีการขายให้เปลี่ยนเป็นการตั้งคำถาม หาความต้องการของลูกค้าให้เจอ ฟังลูกค้าให้ได้ยิน เขาต้องการให้เราช่วยอะไร แล้วโฟกัสแก้ปัญหานั้นให้ได้ เดี๋ยวการปิดการขายมันเกิดขึ้นเอง